ยมัชฌะปมาทฐานา เวระ
ทั้งหมด ถวายความเคารพ ยาจามา ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักยาจามา ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิ
ยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สีเลนะสุคะติงยันติ
สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักโว กาเม จารุเป คิริสิขรตเต จันตลิเค เต ภุมมา จายันตุเทวาชลา
ต่อไปการให้ขอกราบนมัสการกราบขอบคุณคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรี